พอใส่ถุงมือคู่นี้เป็นคู่ที่2นะคะก็ใช้เปิด จะเห็นว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยที่โรงพยาบาลมหาราชจะเลิกใช้ forceps เปิดแล้วเราก็จัดเรียงของเหมือนที่พูดเห็นไหมคะจะมีผ้าสี่เหลี่ยม ผ้าสี่เหลี่ยมเจาะกลาง1ผืนผ้าสี่เหลี่ยม1ผืนนะคะอาจจะมีถ้วยมีชาม1หรือ2เดี๋ยวนี้ที่มหาราชก็จะมี1ใบนะคะก็เอามาจัดเรียงเสร็จแล้วเราก็จะ เตรียมของลงไปในนี้เลยนะคะของที่จะเตรียมมีอะไรบ้างมีไซลิงที่เราจะใช้สำหรับ บอลลูนฉีกเลยนะคะตอนนี้เนี่ยถุงมือ sterile อยู่ถูกไหมหยิบแล้วนี่เป็นถุงมือที่เป็นไงแล้ว เปื้อนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นจะมาโดนของ sterile ข้างในได้ไหมคำตอบคือโดนไม่ได้เมื่อเวลาฉีกเนี่ยก็ฉีกทิ้งของในถุง ถ้าหนูจะบีบ ก็เขาก็จะบอกว่าเจ้าถ้วย ตัวนี้ เป็น น้ำนะคะ เราจะบีบลงไปนี้ น้ำ normal saline normal saline นี่เอาไว้เช็ดก่อนที่จะทำการสวนฉะนั้น normal saline เราก็จะเทลงในถ้วยที่มีสำลี ของหล่อลื่น KY นะคะ KY ที่เราจะใช้หล่อลื่น เราก็บีบลงค่ะ ถ้าปกติเนี่ยจะมีแค่2ถ้วยเนี่ยเราก็จะบีบตรงไหนได้นะคะหลักการก็คือเวลาที่เราใช้ KY เนี่ยเราจะพบว่า KY ที่เราใช้เนี่ยมันจะไม่ใช่ KY ใหม่ที่แกะกล่องออกมามันจะเป็น KY ที่คนอื่นเขาเคยใช้แล้ว นะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้ KY เราก็อาจจะต้องบีบ KY ทิ้ง ทิ้งในถุงก็ได้ นะก็คือบีบส่วนบนทิ้ง แล้วก็ตรงนี้ก็บีบลงไปที่ปากชามนะคะ หลังจากนั้นเราก็ เตรียม ถุง เวลาฉีกถุงอาจจะลำบากนิดหนึ่งนะคะเนื่องจากว่ามันจะมีถุงข้างในซึ่งเรา ไม่สามารถ ที่จะโดนได้เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอย่างนี้ก็จะเกิดความลำบากนิดนึงหนูก็อาจจะต้อง ถอยเขาออกมานะคะจับดู ก็ต้องระมัดระวังนะคะอย่าให้ สายที่เราเปิดออกเนี่ยมันกระเด็นไปอยู่ข้างนอกด้านนี้ นะเหลืออะไรเหลือการแขวนถุง นะคะสมมุติว่าเราจะแขวนถุงทีหลังได้ไหมได้เราจะแขวนก่อนได้ไหมได้แต่ยังไม่ได้ทำการสวนจริงนะคะก็เตรียม ท่านถุงที่เราจะใช้แขวนเนี่ยเป็นถุงรองรับน้ำปัสสาวะจุดสำคัญของตัวนี้ก็คือตรงจุกนี้นะคะ จุกที่ปิดปลายที่เราจะใส่เข้าไปในสายสวนของเราเนี่ย ถุงตรงนี้ต้องระมัดระวังไม่ให้มันเปิดออกหรือไม่ให้มันหลุดนะคะก็อาจจะวางไว้บนเตียงเนี่ย นะคะตัวนี้ก็สอดเข้าไป เสร็จแล้วก็จะเริ่มทำการสวน ถอดถุงมือคู่นี้เพราะถุงมือคู่นี้เปื้อนหมดแล้วนะคะ ใส่ถุงมือคู่ใหม่ สิ่งแรก ก็อยากให้ อาจจะดูดน้ำก่อนก็ได้นะคะจะเห็นว่าดูดน้ำมือยังเราสะอาดหมดแล้วนะคะยังไม่ให้ไปแตะคนไข้เลยก็ดูดน้ำก่อน น้ำที่ใช้โลพับนี่ก็จะใช้ประมาณ10 ซีซี ดูดให้หมดเลย ดูดเสร็จแล้วก็วางไว้ นะคะหล่อลื่นอันที่สองน่าจะเป็นหล่อลื่นตัวนี้นะคะจะเห็นว่าสาย Foley cath เนี่ยมันจะมีที่สำหรับให้เราดึง นะเราก็ดึงเข้าไป ก็จะหลุด เวลาหล่อลื่นก็ใช้ปลายถ้าเป็นในผู้หญิงก็อาจจะสัก 2-3 นิ้วก็พอนะคะแต่ถ้าในผู้ชายเนี่ยอาจจะต้อง 6-8 นิ้ว ปูผ้า นั่นจะเห็นว่าของที่เราคิดว่าเราจะใช้ sterile ที่ใช้มือ sterile หมดแล้ว เราก็จะเริ่มปูผ้าสีเหลือง เวลาปูผ้าสี่เหลี่ยมเจาะกลาง เราก็จำเป็นจะต้องคีบ รักษามือเราเพราะมือเรา sterile อยู่นะคะให้สะอาด แล้วจะทำยังไงเห็นไหมคะ เก็บมือหมดเลยเก็บมืออยู่หลังผ้าหมดเลยเวลาปูก็ปูลงไป เห็นไหมคะให้ช่องมันอยู่ตรง ตำแหน่งที่เราจะสวน ผ้าตัวนี้นะคะ ให้ถ้ากลัว ก็ใช้ได้อีกนะคะสี่เหลี่ยมที่เขาให้มา ก็อาจจะใช้ปูลงไปก็ได้ นะคะ แล้วก็หยิบ ของที่จะสวนคือชามลง ตัวนี้มาใกล้ๆแต่ก่อนจะสวนต้อง ฟาดอีกทีนึงวิธีฟาดสำหรับจะสวนมือสองมือเนี่ยมือข้างที่ถนัดต้องคีบ sterile นะคะห้ามโดนอวัยวะ คนไข้เด็ดขาด มือที่จะสามารถโดนได้คือมือข้างที่ไม่ถนัด นะในคนไข้ผู้ชาย จับ นะคะ penis ตั้ง 90 องศา ดูว่าคนไข้เนี่ยอวัยวะเพศเขามีการขลิบปลายไหมทำ circum หรือยังถ้ายังไม่ได้ทำรูดหนังหุ้ม penis ลง นะคะหลังจากนั้นก็จับ เวลาจับให้จับ ริมของตัวสำลีนะคะเพื่อที่จะได้ไม่ไปโดนแล้วก็เช็ดนั้นการเช็ดก่อนสวนนี่ขอให้เช็ดตรง urethra นะคะตรงปลายเปิดแล้วก็ลากมา แล้วก็ทิ้ง การจับแล้วก็เช็ด จะเห็นว่ามือข้างนี้ไม่โดนเลยนะคะ แล้วก็ทำการสวนได้เลย เวลาหยิบสวน ให้ปลายข้างนี้นะอยู่ในชาม ถ้าเป็นไปได้เนี่ยหยิบ2นิ้วจะดีนะคะแต่บางทีอาจจะเป็นไปไม่ได้ แล้วก็ดูดีๆถ้าในผู้ชายไม่ยากนะคะ รูมีรูเดียวไม่ยากนะคะ เวลาใส่เนี่ยใส่เข้าไป พอมีน้ำปัสสาวะไหลออกมา เราก็จะปล่อยนะคะปล่อยให้น้ำปัสสาวะไหลก่อนเพราะฉะนั้นเวลาที่เราปล่อยให้น้ำปัสสาวะไหลหนูเห็นไหมคะว่าช่วงที่เช็ด จนถึงสวนเนี่ยมือข้างที่ไม่ถนัดไม่ได้ปล่อย เพนิสคนไข้เลยนะจับตลอดเวลาถ้าในคนไข้ผู้หญิงหนูก็ต้องแหวกไว้ตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะคะหลังจากน้ำปัสสาวะหมดแล้วให้ดันสายสวนใส่เข้าไปอีก นะคะจนสุดสาย จนสุดสายก่อนที่จะใส่ น้ำ นะคะเพื่อที่จะทำบอลลูนไม่ให้สายสวนหลุดก็จะเห็นว่าจุดที่ใส่น้ำก็คือตรงนี้นะคะใส่เข้าไป แล้วก็บีบ นั้นเวลาใส่ก็บีบบีบแล้วอย่าปล่อย ถ้าปล่อยเป็นไงคะ น้ำจะออกมาคืนเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาใส่ก็คือบีบไปให้สุด แล้วก็ดึงออก หลังจากหมดแล้วต้องดึง สายสวนออกมาจนรู้สึกตึงมือหรือชนนะ รู้สึกตึ๊บ นะชน ก็เป็นอันว่าใช้ได้ ทำไม เราถึงต้องใส่สายสวนไปจนสุดแล้วจึง blow cup ก็เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ตรงบอลลูนตรงตำแหน่งที่เรา blow cup เนี่ยอยู่ใน urethra ถ้ายังคงค้างอยู่ใน urethra แล้วเราใส่น้ำเข้าไปเนี่ย ตรงบอลลูนมันจะโป่งออกแล้วก็ไปดันให้เกิด rupture urethra เห็นไหมคะ เป็นภาวะแทรกซ้อนอีกข้อหนึ่งที่ครูบอกว่าเกิดการบาดเจ็บในทางเดินปัสสาวะ ตัวนี้ต้องระวังนะคะ หลังจาก ดึงออกมาเรียบร้อยแล้ว เราก็ ใส่ถุง วิธีการใส่ต่อสายถุงนะคะ หนูอย่าลืมนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายหลังจากทำเสร็จแล้วให้ทำไง รูดหนังหุ้ม penis ลง เพื่อไม่ให้เขาเกิด paraphimosis ไม่งั้นก็ปลาย penis จะบวมนะคะ เวลาต่อหนูจะเห็นว่า ครูเน้นว่าตัวนี้ต้องอยู่ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อตัวนี้ต้องอยู่เวลาเราจะใส่เข้าไปวิธีที่ดีที่สุด หรือวิธีที่ป้องกันการปนเปื้อนได้ดีที่สุดก็คือหนูสอดเข้าไปในช่อง สี่เหลี่ยมเนี่ย ช่องเจาะกลางเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ สอดเข้าไปเสร็จก็ดึงออกมา โดนอะไรไหม ไม่โดน เพราะตัวที่เรากลัวก็คือตัวข้างใน หลังจากได้แล้วก็ดึงออก นะ ดึงออกมือเราเนี่ยไม่ได้สะอาดแล้วนะตอนนี้ เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังอย่าให้ไปโดนที่ปลายนะคะ ก็ใส่ บีบแล้วก็ใส่ นะคะ เก็บของ ต้องดูด้วยนะคะ ทีนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนที่เราจะต้อง ปิดสายสวนให้คนไข้นะคะ เวลาปิดสายสวนเนี่ยเมื่อเราจะจับพลาสเตอร์ ถอดถุงมือนะคะ ถอดถุงมือออก ในผู้ชาย เวลาปิดพลาสเตอร์นะคะ เราก็จะปิดแถวบริเวณหัวเน่า หรือไม่ก็หน้าท้อง ลักษณะการปิดก็คือตัว อวัยวะเพศของคนไข้ต้องกระดกขึ้น พอดีนี่เป็นหุ่นกระดกไม่ได้นะคะ ต้องกระดกขึ้น ให้เปิดช่องตรงนี้ นะคะ ไม่ให้พับอยู่อย่างนี้ ถ้าพับอยู่อย่างนี้เนี่ย ตรง penoscrotal junction เนี่ยมันจะไปกดกับสาย เมื่อกดกับสายก็จะทำให้เลือดไปเลี้ยงไม่ได้ เมื่อเลือดไปเลี้ยงไม่ได้ก็จะเกิดเป็นแผล เกิดรูทะลุที่เขาเรียกว่า urethrocutaneous fistula ปัสสาวะก็จะไหลออกมาข้างนอกได้ จึงจำเป็นต้องยก นะคะเทนนิสคนไข้ขึ้นแล้วก็ stab สายเอาไว้ บริเวณ หน้าท้องหรือไม่ก็ตรง iliac crest นะคะ วิธี stab สาย เราอาจจะวางพลาสเตอร์1ชิ้นลงไปก่อน นะเพื่อป้องกันสายไปกด แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งที่จะกดลงไป เราก็สามารถที่จะ วางได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็จับ ท่าทางของคนไข้ให้สบายนะคะ แล้วก็นิ่งคนไข้ลง แล้วก็คลุมผ้า บอกคนไข้ ว่าเราทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะเปิดตาก็บอกหลังจากปิดเรียบร้อยแล้วก็เปิดตาคนไข้ขอโทษนะคะต้องบอกทุกครั้งเวลาที่เราจับแถวบริเวณศีรษะคนไข้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะต้องไป จดบันทึก นะคะลงบันทึกอย่าลืมลงบันทึกเพราะการพยาบาลนั้นพยาบาลที่ทำไม่ได้อยู่กับคนไข้ตลอดเวลาจะมีพยาบาลเวรเข้ามาผลัดเปลี่ยนเพราะฉะนั้นอาจจะไม่รู้ว่าเราทำอะไรให้คนไข้บ้างเราก็จำเป็นจะต้องลงว่าเราสวนปัสสาวะให้เพราะปัญหาอะไรสวนแล้วมีอาการอย่างไรบ้างสวนโดยใช้สาย Foley cath เบอร์อะไรได้ลักษณะของปัสสาวะสีอะไร คนไข้มีอาการอะไรขณะที่เราสวน นะคะอันนี้จำเป็นที่จะต้องลง